สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วมีพัสดุมาส่งค่ะ
จากไหนคะ
จากญี่ปุ่นค่ะสดๆร้อนๆเลยนะคะ
สดๆร้อนๆเลยค่ะ
อาจารย์ร้อนจีมากเลยค่ะอู้ร้อนร้อน
สดๆร้อนๆไปถึงเพิ่งมา เพิ่งมาถึงเมืองไทยวันนี้เองแล้ว seiyashop ก็รีบส่งมาให้น้องพิมพ์เลยเซย่าช็อปก็รีบส่งมาให้เรารีวิวเลย
อ๋อ อืม มันไกลอยู่ไหนคะ
ตื่นเต้นไหมคะ อยากดูไหมว่าเป็นอะไร
ตื่นเต้นค่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวคุณแม่ผ่าให้ค่ะ ผ่ากล่องให้ค่ะ
พูดงัตเตอร์ระวังนะคะน้องๆ
ตอนนี้เริ่มเอาคัตเตอร์มาแล้วค่ะ เพราะว่ากรรไกรเราเริ่มใช้การไม่ได้
ทุ่ม ว้ายจากุซี่
เอ้ยอุ้ยหอมมาก หอมมากอ่ะนี่ขนาดยังไม่แกะจากกล่อง
หูหอมหอม หอม
อุ้ยน่ารักด้วยอ่ะ
น่ารัก
สกุชชี่ i-Bloom โอ้โห
จาก ที่ไอบลู
ทำไมมันหอมอย่างเงี้ย คือเปิดมาปุ๊บกลิ่นแบบขึ้นมาเลยอ่ะ ยังไม่ได้แกะ
เขาใส่น้ำหอมมาป่ะคะ
มันเป็นกลิ่นของสกุชชี่ อันนี้เป็นรูปอะไรบอกท่านผู้ชมที่มีอะไรบ้างในกล่อง
อืมเป็นรูปส้มนะคะแล้วก็มีรูปแอปเปิลค่ะอุ้ยน่ารักมากเลยนะคะนี่
นี่ แล้วอันนี้เป็นอันใหญ่ยักษ์
อู้
เป็นส้ม เป็นส้ม
อุ้ยบีบแล้ว slow มากเลยค่ะ
อันนี้อันนี้ก็ส้ม
อ่าส้มสีเหลือง
หูหอมมากอ่ะ หอมจริงๆ
ส้มสีส้มค่ะ
เป็นกลิ่นของส้มเนาะ
อืมแกะเลยแล้วกันนะคะแอปเปิลยาพิษค่ะอุ้ยไม่ใช่ทำไมมีรูปสตรอเบอรี่ด้วยอะคะ
เอาอันนั้นก่อนนะคะโอเค อ๋อ
เกี่ยวไหม
ไหน อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่รูป รูปแอปเปิล เอาแสดงว่าคอลเลกชันนี้อาจจะมีหลายรูปนะ อ่าแกะดีๆนะคะ
โอเค
ระวัง
อืมกลิ่นหอมมากหอมมากค่ะ
หอมไหม เออ หอมหอม หอมฉุยขึ้นมาเลยอ่ะ
หอมกลิ่นแรงมากเลยอะโอ้ยเอาใจไม่อยู่กินเลย
อ่าน่ากินมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นะคะ ตรงนี้เขาเขียนว่า smell like fruit ก็แปลว่าอะไรคะ smell like fruit
ก็คือกินเหมือนผลไม้ค่ะ
อ่ากลิ่นเหมือนผลไม
อ่าเด็กจิ๋ว
้ ไปเรียนไปเรียนโรงเรียนภาษาอังกฤษมาแค่สองอาทิตย์ได้เริ่มได้แล้วค่ะ
เออเป็นภาษาอังกฤษนะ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 
มีรูปสตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล กล้วยส้มอะไรเงี้ย สงสัยแบบว่ามันจะมีหลาย คอลเลกชันนี้มีหลายรูปแล้วก็กลิ่นตามนั้น อันนี้ควรจะเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลใช่ไหมคะ เออ ใช่ กลิ่นแอปเปิ้ลเลยกลิ่นแอปเปิ้ลเลย
อืมกินแอปเปิ้ลแต่แรงกว่ากินแอปเปิ้ลปกติค่ะ
แรงกว่าแอปเปิ้ลปกติ
จริงๆค่ะ
อ่ะแล้วมีเขาเขียนอะไรอีก do not eat ไง คือเขากลัวคนอดใจไม่ไหวกินเข้าไปแล้วเขียนว่า do not eat กินไม่ได้นะคะ
เด็กจิ๋วเกือบไปแล้วไหมคะ
อ๋อ distributor basic bag รู้ละ คือบริษัท i-Bloom ทำสกุชชี่ แต่คนที่จัดจำหน่ายคือบริษัท Basic Bag อ่า ฉะนั้น
อื
ก็เลยมีคำว่า
ม
Basic Bag อยู่ ใช่ไหมคะ
ทำให้วุ่นวายไปกันทำไมคะยัง
ก็เป็นการค้าขายก็เป็นแบบนี้ อ่า เราจะเอาออกมาเลยไหมคะ เอาออกมารีวิว
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะ แกะเลยค่ะ เบาๆนะ เดี๋ยวมันขาด
อ่า
โซ่มันเส้นเล็ก
นี่
อู้โซ่มันก็สีเดียวกับแอปเปิลเลยนะลูกเนาะ
ใช่
สีแดง
ไม่ใช่โซ่ค่ะเม็ดเม็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
เขาเรียกว่าโซ่ล่ะค่ะ อ่ะ เก็บอันนี้ไว้ด้วยค่ะ อ่ะไหนลองดูซิ slow ไหม
อืมกลิ่นหอมเด็กจิ๋วชอบกิน
แต่ถ้าเป็น i-Bloom เขาก็จะ slow อยู่แล้วใช่ไหมลูก
เดี๋ยวแอปเปิ้ลเดี๋ยวเด็กจิ๋วมาบีบโชว์ทีหลังนะคะเดี๋ยวเด็กจิ๋วแกะส้มก่อนนะคะ
อ่า แกะส้มก่อน ส้มจะเหมือนกันไหมดูซิ อันนี้เหมือนกันเป๊ะเชเดะเลยใช่ไหมคะ
มา
เนี่ยสลากอะไรทุกอย่างเหมือนกันเลย
ห้ามกินเหมือนกันนะคะ
ยี่ห้อเดียวกัน i-Bloom Basic Bag แต่ว่าส้มก็เป็นส้มแล้วสายของส้มก็เป็นสีส้มเหมือนส้ม
อืม
ส้มหมดเลย ส้มส้มส้ม โอเค
อืม
เป็นไงคะกลิ่นส้ม
กลิ่นไม่ค่อยเหมือนส้มเลยค่ะ
ไหน
กลิ่นคือมันกลิ่นเหมือนส้มแต่มันกลิ่นแรงเกินไป
อืมกลิ่นส้มนั่นแหละ
อืมกลิ่นส้มนั่นแหละ
กลิ่นส้ม ก็คือของเวลาที่มันอยู่กับธรรมชาติว่าเป็นส้มกับอยู่อย่างเงี้ย ของอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสารสังเคราะห์ใช่ไหม มันก็จะต้องกลิ่นแรงกว่าธรรมชาติอยู่แล้ว คือเขาอะไม่ได้ให้เราเอามาดมสูดอย่างงี้ไง คือแค่บีบๆอย่างเงี้ยก็จะมีกลิ่นกระจายหอมออกมา นี่ไง อุ้ยหอมนะแม่ชอบชอบ
อืมหอม
เนี่ยคือไม่ต้องเอามาสูดเนี่ยแค่อย่างเงี้ยเราได้กลิ่นมันจะหอมกำลังดี
สโลด้วยนี่เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ
อ่ะ นี่แม่บีบอันพิมพ์บีบอันนะมะ
อ่านั่นค่ะบีบ
อ่า นี่คือเนื้อเขาทำเลียนแบบผลไม้จริง เป็นส้มเขาจะขรุขระแบบนี้น้องพิมพ์สังเกตไหม ใช่ไหมคะ แล้วก็มีจุกเล็กๆอย่างนี้ ส่วนแอปเปิลก็ทำเหมือนจริง นี่ไงคะ คือจะมีจุกก้านกับใบแอปเปิลเหมือนจริงไง
เหมือน เหมือนไปเชเดลินนะ
เปเชเดะ
โอเคต่อไปนะคะเรามาบีบโชว์กันเลยดีกว่าค่ะ
อ่า หนึ่ง สอง สาม ปรูด slow ไหม slow มาก
สโลมากค่ะ
ปรูด อุ้ยมันเหมือนของแม่ slow กว่าพริมอ่ะ เราจะได้รู้ว่าเบอร์มือเท่ากันใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม อืม แอปเปิลจะเด้งขึ้นเร็วกว่าเป็นเพราะเนื้อมันตึงกว่าหรือเปล่า ใช่ไหมลูกลองดูสิ
พอๆกันไหมอะแคมูล
พอกันเหรอ
พอกันนะคะ
โอ้ยแต่ทำไมแม่มองจากฝั่งนี้เหมือนส้มมันช้ากว่า อืม ก็นิดหน่อยอ่ะนิดหน่อย แต่ก็นิ่มมากเหมือนกันเลย
อืมนี่
นิ่มนิ่ม
เล่นเล่นเป็นตัวละครกันเลยสวัสดีจ้าไหม
<laughs> จริงเหรอ ได้เหรอ สกุชชี่เล่นเป็นตัวละครได้ด้วยเหรอ นี่เรายังมีอีกสองลูกนะคะ
โอ้สวัสดีจ้ะเธอเธอชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อ Orange จ้ะ
ฉันชื่อแอปเปิลจ้า
อืม ตัวเธอมีกลิ่นหอมนะจ๊ะ
อืมตัวเธอก็มีกลิ่นหอมเหมือนกัน
แล้วเธอนิ่มหรือเปล่า เราลองมาเบียดกันดูสิจ๊ะ
อื
จืด โอ้ย เธอ โอ้ยติดกันเลยค่ะพิมพ์
ม โอ้ย
อุ้ย <laughs> เธอนุ่มนิ่มมาก ฉันก็นุ่มนิ่มมากเลย
โอเคค่ะท่านผู้ชมขอเดี๋ยวเด็กจิ๋วจะเอาสกุชชี่เก่าๆที่เด็กจิ๋วเคยเก็บไว้นะคะเอามาโชว์ท่านผู้ชมค่ะว่าอันไหนจะ slow กว่ากันเสียงปรบมือต้อนรับผองเพื่อนค่ะเย้ จ้า เด็กจิ๋วชอบอันนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ
นำทีมโดยปลาโลมา เอ้ยปลาวาฬใช่ไหมปลาวาฬน้อยล่วงลูก
ว้าว
อ่ะเดี๋ยวแม่กรอบไว้ก่อนโอ๊ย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 ช่วยด้วยค่ะหืมกลิ่นตลบอบอวนโอ๊ยโอ๊ยล่วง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 ไปเก็บมาแล้วค่ะ
อืมกลิ่น ในบรรดาสกุชชี่ของเด็กจิ๋วที่เด็กจิ๋วเก็บไว้นะคะก็ ไอว่าเนี่ยค่ะกับ ลูกพีชนะคะมัน slow สุดเลยแล้วมาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอาตัวอื่นก่อนนะเก็บก่อนนะ
เดี๋ยวเปรียบเทียบกินก่อนนะคะ ปลาวาฬเนี่ยกินเหมือน ไก่ย่างที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
เอ้ย ปลาวาฬ
ตกลงอันไหนหอมกว่ากันคะเชมูล
คุณแม่ชอบส้มเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเอ้ยโดยปกติแล้วคุณแม่ไม่ชอบผลไม้ที่เป็นพีชเลยกินไม่ได้ไม่ชอบคือมันหอมก็จริงแต่แบบมันหอมเกินไปคุณแม่ชอบส้มมากกว่าค่ะ แล้วน้องพิมพ์ล่ะคะชอบอะไรอะไรมากกว่ากันคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลใช่ไหม
เพราะว่า
เมื่อกี้คุณแม่ค้นพบมาว่าเอาไปดมอย่างเงี้ยเหมือนมันจะมีกลิ่นพลาสติกของสกุชชี่อ่ะอยู่ด้วยแต่ถ้าบีบอย่างเงี้ย มันจะเป็นกลิ่นผลไม้เลยนะ ใช่ไหม อย่างเงี้ยกลิ่นผลผลไม้มันจะเข้ามา หอมเลยแต่ถ้าเกิดเอามาดมใกล้ๆอ่ะมันจะไม่ได้ไม่ค่อยมันจะมีกลิ่นเหมือนพลาสติกนิดนึง
ต่อไปเปรียบเทียบการ slow ค่ะ
เอาของคุณแม่ก่อนนะคะอ่าระหว่างส้มกับพีชอ่า จืดึง พอกันค่ะแต่ว่ามันขึ้นพีชขึ้นมาช้าเพราะว่าลูกมันโตกว่า เฮ้ยปลาวาฬก็ slow มากนะพอๆกันนะป๊าป๊าคาดว่าเป็นของ i-Bloom เหมือนกันไงก็เลยทำมามาก็จะคล้ายๆกันแหละ
เหมือนกันเป๊ะค่ะแต่แต่เด็กอยู่ว่าที่เนี้ยที่ปลาวาฬเนี่ยขึ้นช้ากว่าเพราะว่ามันลูกใหญ่กว่า
ใช่เหมือนกับพีชนั่นแหละแม่ว่านะเดี๋ยวคลิปนี้ไม่จบเพราะเรายังมีอีกสองลูกเจ๋งมากอีกสองลูกเจ๋งมากอันนี้มาเก็บวางตรงนี้
อ้าวจริงเหรอคะ